ผมน้าเจ๋งครับเราลองดูช่องนี้ มันน่ามีปลามากเลยนะมันเป็นช่องผมก็ชอบเลยช่องอย่างเงี้ย ลูกปลาชอบมาอ๋อมันดึงดูดพวกปลาช่อน นั่นนั่นนั่นผมบอกแล้วมันดึงดูดพวกปลาช่อน ช่องนี้ กัดลูกปลาโชว์ กัดลูกปลาเลยหนีวะ มันอยู่ที่เดิมเลยตัวไซส์สวยนะ เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ไม่เอาเหยื่อดูมันปลาแม่งโคตรแสนมึนเลยว่ะ อยู่บนไหน ขยับอะไรขยับ ไม่กัด ไม่น่ากัดนะไซส์สวยนะกัดลูกปลาโชว์ ไม่เอาเหยื่อ โอ้ยกระเด็นตาย โอ้ บอกแล้วครับดูดิเหยื่อพันหมดเลย คิดว่าตัวใหญ่ไอ้ห่าเอ้ยดูตัวมันดิโอ้ขนาดแอร์ไลน์เหยื่อขนาดนี้ยังติดนะครับเนี่ยครับผม โอ้จะปล่อยมัน โอ้โหเหยื่อแล้วเหยื่อผมพันไปหมดเลยโอ้เอาเอาเอาเดี๋ยวปล่อยมันไป นาน้ำลงแล้วสามตัวแล้ววันนี้ โอ้โหแล้วดูกัดเข้าไปได้เนาะ ตะขอมันร้อยอ่ะ ร้อยตัวเบ็ด อืมขาบสายผมอีก ถ้าเกิดหลุดเบ็ดก็คง ไม่หลุดไม่หลุดปลาหรอก ดู เอาแล้วลิ้นมันเข้าไปยังไงอ่ะ มัดกันยังไงโอ้ เนี่ยฝ่าไปได้ครับผมเจ้าเดี๋ยวปล่อยในคลองดีกว่าให้มันไปอยู่ในคลองนั่นแหละไม่ โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาตัวเล็กตัวน้อยเบ็ดขนาดเบ็ดหนึ่งโอเนี่ยตัวเล็กยังกัดติดดีขนาดนี้ครับ ขนาดแทบไม่ต้องส่งเลยนะโอเคครับผมแอร์ไลน์สุดยอดครับผมยามเย็นสามตัวแล้วเนี่ย